สวัสดีจ้าเบนอุดรจ้าเบนอุดรพากินพาเที่ยวพี่น้อง มื้อนี้ มาเล่าสู่กันฟังจ้าพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปมาตั้งหลายมื้อแล้วเป็นหยังคือบ่ได้เฮ็ดคลิป เป็นไปฉีดวัคซีนมาพี่น้องไปฉีดมาตั้งวันที่8แล้วจ้า ฉีดมาตอน11 โมงฉีดมากับบ่มีอาการหยังเลยพี่น้องเป็นสิมาเป็นไข้ช่วงตอนกลางคืน พอเป็นไข้ตอนกลางคืนแล้วเป็นก็กินยาไปพอตอนมา ก็ไข้มา2 มื้อ 3 มื้อแต่ว่าก็ย่างได้ก็หยังก็โอเคอยู่พี่น้อง แต่ว่ากินบ่ได้แต่ว่าเป็นสินอนหมดมื้อหมดเว้นมื้อนี้ก็ยังนอนอยู่จ้ะพี่น้อง คือว่ากินข้าวลงไปนิดนึงก็สินอนแล้วก็สิบ่มีอาการหิวข้าวเลยพี่น้องสิบ่ค่อยหิวข้าวนะพี่น้องแต่ว่ามีแรงย่างได้อยู่จ้ะแต่ว่าเป็นมันเป็นไข้แล้วก็ นอนอย่างเดียวปกติกลางคืนพี่น้องสิเห็นแม่เบนเฮ็ดคลิปนี่เป็นสิมักกินตอนกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กินบ่ได้แต่ว่าหันสินอนกิน 4-5 ค่ำแล้วก็สินอนแหลแรงอยู่สิล่ะพี่น้อง เรา พ่อไม่ นั่นมาแฟนเบนก็โทรมามื้อวันที่เท่าใดวันที่10บอกว่า ติดโควิดพี่น้องแต่ว่าเบนมาตรวจแล้วเบนบ่เป็นหยังเบนบ่ติดแต่ว่า เพื่อ เป็นการแบบป้องกันนะพี่น้องเนาะเบนก็บ่ออกไปไสอีกก็บ่ได้ออกไปซื้อของมาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าวันที่11นี่สิไปซื้อดอกกุหลาบมาขายวันวาเลนไทน์นะพี่น้อง ก็บ่ได้ไปมื้อนี้ก็ตรวจก็บ่ทันได้พ้อเด้พี่น้องก็บ่พ้อแต่ว่า เพื่อแบบ หยังล่ะว่าเป็นการแพร่เชื้อมันอาจจะตรวจมื้อนี้ มื้อนี้2มื้อ2บ่พ้อเด้อพี่น้องเนาะแต่ว่าอีก2มื้อ3มื้อไผสิไปรู้มันว่าล่ะเบนก็เลยแบบ เพื่อเป็นการมีความรับผิดชอบต่อสังคมเบนก็เลยบ่ไปซื้อดอกไม้มาขายวันวาเลนไทน์ปีนี้ก็เลยบ่ขายพี่น้องทั้งที่เตรียมของแล้วนะ ก็เลยว่าบ่ขายถึงตัวเองสิแบบว่าบ่ติดตรวจตอนใดก็ผ่านว่าบ่ติดบ่ติดนะพี่น้องแต่ว่า มันอาจมือ2-3มื้อมันอาจสิบ่ตรวจบ่พ้อก็ได้นะพี่น้องเบนก็เลยแบบว่า บ่เอาหาเกิดว่านั่นมา มันก็บ่ดีนะพี่น้องบ่เอาเชื้อไปแพร่สู่ผู้อื่นดีกว่าสินะก็อยู่บ้านบ่ออกไปไสส่วนกับข้าวกับน้ำก็สั่งเขามาส่งอันนี้ แฟนก็สั่ง บะหมี่เป็ดมาให้กินพี่น้องแต่เบิ่งทรงเราเป็น ตั้งแต่ฉีดวัคซีนมาเบนก็กินหยังบ่ได้เลยพี่น้องบ่หิวบ่อยากหยังนะ ก็อยู่สิล่ะเพิ่นก็สั่งมาให้กินก็ได้แต่นั่งเฝ้าล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่หิวเลยพี่น้องเป็นนอนนอนหมดมื้อนอนอีหลีเด้พี่น้อง เข็มแรกเป็นไปฉีดมาเป็นบ่เป็นหยังบ่มีอาการหยังมีแต่ปวดแขนจังซี่พี่น้องมีแต่ปวดแขนแต่เข็ม2นี่เป็นไข้พี่น้อง ไปฉีดมา11 โมงคือกันพอนั้นมากลางคืนมาเป็นไข้เลยเด้พี่น้องมันก็ไปฉีดมาเสร็จเป็นก็สินอนหมดมื้อหมดเว็นสินอนมันสิเมื่อยไปเลยนะพี่น้อง พอนั้นมา กลางคืนมาเป็นไข้ไข้แตกเลยพี่น้องไข้แตกจนฮอดเช้า หลังจากนั้นก็บ่มีแฮงย่างพี่น้องนอนสลบสลายอยู่3มื้อ4มื้อพี่น้องเข็มที่2นะ แต่เข็มที่3นี่เบนสิแบบนอนสลบอีหลีพี่น้องนอนแล้วก็บ่กินข้าวกินน้ำเด้พี่น้องบ่หิวข้าว นอนอีหลีแต่ว่ามีแฮงย่างอยู่แต่ว่าหันนอนสลบอย่างเดียวแล้วก็แขนที่ไปฉีดเป็นไปฉีดข้างขวาเนาะพี่น้องเนาะ แขนนี่ก็สิบวมบวมไปฮอดจักแร้ข้างนี่สิบวมไปหมดเลยพี่น้องเมื่อวานนี่แบบ นี่ยังอยู่ตอนนี้ดีขึ้นหลายเลยพี่น้องมื้อนี้ยังบ่ค่อยเจ็บเมื่อวานนั่นก็ยังเจ็บอยู่นะ แต่ว่าเป็นก็กินยาแก้ปวดกินยาพารากินยาแก้ไขไป3มื้อ4มื้อแล้วนะ ก็บ่ได้ออกไปข้างนอกกับพี่น้องคือว่า เพื่ออิหยังอ่ะมีความรับผิดชอบต่อสังคมย้านไปแพร่ถึงเจ้าของสิตรวจบ่นี่ก็บ่ออกไปไปฉีดมา แล้วก็ปวดไหล่แล้วก็นอนเหมิดมื้อเหมิดเว้นพี่น้องอิหยังก็บ่อยากกินนี่พี่น้อง ว่าสิเฮ็ดคลิป กับข้าวอิหยังน่ะมีปลานิลซื้อปลานิลมาไว้นะพี่น้องว่าสินึ่งปลานิลเนาะ เฮ็ดคลิป เฮ็ดแนวกินแซ่บๆนึ่งปลานิลแซ่บๆตำแจ่วแซ่บๆแต่ว่าเบิ่งทรงแล้วเจ้าของก็จักสิกินได้บ่นะพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีความอยากนะพี่น้อง บ่มีความอยากนะก็เลยแบบว่าย้านกินแล้วเฮ็ดแล้วมันแบบ กินแบบบ่แซ่บบ่หยังจั่งซี้นะพี่น้องบ่ม่วนบ่เพลินจั่งซี้ก็ย้านพี่น้องบ่มักจั่งซี้นะก็เลยบ่เฮ็ดแล้วมื้อนี้ตื่นมาก็ คิดฮอดพี่ฮอดน้องเนาะพี่น้องเนาะคิดฮอด FC ทุกคนย้านเพิ่นว่าเอ๊ะเบนอุดรหายไปไสนะพี่น้องก็เลยมาแจ้งเพื่อพี่น้องสิได้รู้เนาะพ่อใหญ่ก็สั่งมีมาให้โอ้ยเบนก็ บ่อยากนะพี่น้อง บ่อยากจักสิกินหยังพี่น้องสงสัยต้มโจ๊กกินแล้วพี่น้อง ต้มโจ๊กใส่เกลือกินละเพราะว่ามันบ่มีความอยากหยังแหมพี่น้องบ่แม่นบ่รู้รสหยังเด้พี่น้องรู้รสอยู่จ้าแต่ว่าบ่มีความอยากแหมพี่น้อง บ่มีความอยากสั่งข้าวโพดข้าวเหนียวมาพี่น้อง สั่งมาก็หาแท่งเพิ่นอันแถมมาให้แท่งนึงก็บ่อยากพี่น้องก็ ใส่กล่องไว้ทิ้งไว้ซี้ล่ะพี่น้องเป็นฉีดวัคซีนอันมางวดนี้รู้สึกว่าสิกินหยังบ่ได้พี่น้อง แต่แขนก็ดีขึ้นหลายบ่ค่อยปวดหลายปานใดแล้ว ก็มาเล่าประสบการณ์ให้พี่น้องฟังอะพี่น้อง วาเลนไทน์ปีนี้ก็บ่ได้ขายเด้อพี่น้องเด้อสำหรับอันตอนนั้นเบนก็ลงเฟซว่าสิขายเนาะต้องบอกก่อนว่าปีนี้คือสิบ่ได้ขายเลยล่ะพี่น้องเพราะว่า <coughs> ขอโทษขออภัยจ้ะเพราะว่าคุณสามีติดโควิดถึงเบนตรวจแล้วเบนบ่เจอโควิดแต่ว่า เบนก็บ่รู้นะพี่น้องเพราะว่า อย่างเงี้ยล่ะมันอาจสิตรวจมื้อนี้มื้อใดมื้อนี้มื้อบ่พ้อมื้ออื่นบ่พ้อมื้อฮื้ออาจสิพ้อก็ได้นะพี่น้องเบนก็เลยว่าตัดสินใจว่าบ่ขายดีกว่าเอาไว้ปีหน้าที่ว่า ค่อยขายดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเอาเวลาที่เราพร้อมดีกว่าค่อยขายนะ ก็เลยมา อัดคลิปสู่พี่น้องให้เล่าสู่พี่น้องฟังนะพี่น้องประสบการณ์การไปฉีดวัคซีนแต่ว่าสิงคโปร์บ่ต้องห่วงพี่น้องสิงคโปร์นี่ คนทั้งประเทศ ฉีดวัคซีนยังบ่มีผู้ใดตายนะพี่น้อง สีไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นาก็สร้างยังบ่มีผู้ใดตายบ่ต้องเป็นห่วงจ้ะพี่น้องแต่ว่าสีแบบเป็นไข้เป็นหยังคือเป็นแบบเนี้ยมีอยู่จ้ะมีหลายอยู่แต่ว่าไอ้สิให้แบบว่าเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์หรือว่าสิให้แบบว่าตายอิหยังซี้น่ะก็บ่มีดอกพี่น้องสิงคโปร์เพราะว่า ของเพิ่นแบบประเทศสิงคโปร์น่ะเป็นไว้ใจมากพี่น้องเป็นอิหยังที่ว่าแบบว่าดีมากๆนะพี่น้องยังบ่มีผู้ใดตายยังบ่มีผู้ใดเป็นอัมพาตเป็นอัมพฤกษ์อยู่คันว่ามีผู้ใดตายนี่ได้เป็นล้านเหรียญสิงคโปร์เลยล่ะพี่น้องคันบ่มีผู้ใดตายเพราะว่าเพิ่นดูแลประเทศ ดูแลประชาชนดีพี่น้องของเพิ่นมาตรฐานพี่น้องเว้าตรงว่าสิงคโปร์นี่ทุกอย่างมาตรฐานมากๆยิ่งช่วงโควิดอีหยังนี่เพิ่น รักษาดูความแลความปลอดภัยดูแลอิหยังของประชาชนนี่ดีมากพี่น้อง บ่ต้องย้านนะพี่น้องเดี๋ยวอยู่สิงคโปร์นะ แบบปลอดภัยมากๆพี่น้องอิหยังทุกอย่างนะพี่น้อง จี้ปล้นอิหยังนี่ก็บ่มีดอกพี่น้องปลอดภัยทุกอย่างรักษาโรครักษาหยังเพิ่นดูแลประชาชนเพิ่นดียิ่ง อยากสิรู้ว่าดีบ่ดีประเทศใดนั้นจะให้ดูว่าช่วงวิกฤตแบบนี้เจอโควิดแบบนี้นะ รัฐบาลดูแลดีบ่รัฐบาลป้องกันดีบ่ให้อยากสิรู้เฮาสิรู้ตอนช่วงเวลาเฮาตกอับช่วงที่มีโรคภัยมีแบบนี้แหละพี่น้อง ตอนแรกก็ บ่ค่อยนั่นปานใดเด้พี่น้องอยู่สิงคโปร์ก็ธรรมดาอยู่บ่ค่อยนี่บัดมาเจอโควิดเนี่ยพี่น้องเห็นรัฐบาลเพิ่นดูแลดีเนาะแบบ เป็นก็เลยแบบ รักประเทศสิงคโปร์ไปเลยพี่น้องกลายเป็นว่าเฮารักประเทศสิงคโปร์ตอนแรกก็อยู่เพราะว่าเฮามามีครอบครัวอยู่นี่ซื่อๆนะพี่น้อง บัดพอมาเบิ่งแล้วเพิ่นดูแลประชาชนอิหยังดีซื่อนะพี่น้อง เป็นก็เลยกลายเป็นคนที่ว่ารักประเทศสิงคโปร์เหมือนที่รักประเทศไทยไปเลยนะพี่น้อง มื้อนี้เป็นอุดรก็บ่มีหยังดอกจ้ะมาเล่าสู่พี่น้องฟังย้านพี่น้องFC สิ ว่าเป็นอุดรหายไปไสนะก็เลยมาเล่าประสบการณ์การไปฉีดวัคซีน อันนี้ก็นอนเพิ่งตื่นนี่พี่น้องตื่นมาก็บ่มีความรู้สึกหิวหยังดอกกินแต่น้ำ กินน้ำ คอแห้งก็กินน้ำนะพี่น้องเป็นก็ต้มน้ำขิงกินให้พี่น้องน้ำขิงน้ำกระชายที่มีนะพี่น้องเพราะว่ามื้อนั้นไปหาเผิงขอนแก่นมาได้กระชายมา2ถุงเป็นก็มาต้มให้คุณสามีกินมื้อนี้ก็อาการเพิ่นก็ดีขึ้น อัน ที่ว่าติดโควิดอาการของโควิดเนาะเป็นก็ลืมเล่าสู่ฟัง สิมีลักษณะคล้ายๆว่า เพิ่นสิแบบว่าเป็นคล้ายๆเหมือนหวัดนะพี่น้องเป็นไข้เป็นหนาว เป็นสิไข้เป็นหนาวเพิ่นก็สิแบบว่าเจ็บคอเพิ่นอิหยังสินะเพิ่นก็สิ บ่เคยแฟนเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงมากพี่น้องอยู่นำกันมา14-15 ปีบ่เพิ่น มีเป็นไข้แค่เทื่อ2เทื่อนี่แหละพี่น้อง ถ้าบ่หนักๆอีหลีเพิ่นสิบ่เป็นอันนี้ มื้อวันที่8เพิ่นมาบอกเบนว่าโอ๊ยเพิ่นสิเป็นไข้ซี้นะเหมือนสิเป็นไข้ เบนก็ยังเว้าหยอกแฟนอยู่ว่าโอ๊ยบ่แม่นติดโควิดแล้วบ่เบนเลยว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็ว่า ย้านอยู่คือกันล่ะอยู่หม้องเฮ็ดงานก็มีคนเป็นเพิ่นก็เว้านะ เบนก็มีแต่หัวขวัญนะพี่น้องพอนั้นมาวันที่9เพิ่นก็ อันนี้อีก เพิ่นก็ตรวจอีกบ่พ้อเด้พี่น้อง8เพิ่นตรวจแล้วเพิ่นก็บ่พ้อวันที่9ก็ตรวจบ่พ้อ เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานมื้อวันที่10เพิ่นก็พาไปลูกไปส่งโรงเรียนก็ไปยืนซื้อของอยู่ประมาณ10โมงเช้าเพิ่นบ่ได้ตรวจอยู่บ้านเพิ่นไปตรวจอยู่หม้องเฮ็ดงานเพิ่นไปตรวจอยู่หม้องเฮ็ดงานปรากฏว่าเพิ่นเจอ เพิ่นก็โทรมาบอก อาการเพิ่นก็สิแบบว่าคล้ายๆหนาวๆพี่น้องไอเป็นคือหวัดนั่นล่ะอาการแบบหวัดแหละพี่น้อง นั่นล่ะ ก็โทรมาบอกพอเพิ่นโทรมาบอกปุ๊บเบนก็รีบกลับบ้านเลยแล้วก็ รีบกลับบ้านเลยซื้อของอยู่ก็ว่างเลยพี่น้อง รีบกลับมาบ้านเลยแล้วก็ ตั้งแต่10จนมื้อนี้ 12แล้วพี่น้อง10 10มื้อนี้12เพราะว่ารู้ตอนมื้อวันที่10มื้อนี้10 11 12 3มื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเลยพี่น้องตั้งแต่มาก็สั่งเอาสั่ง ให้เขามาส่งเอาบ้านพี่น้องเพราะว่าบ่ออกไปซื้อของอีกเลยเพราะว่า เราต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมเลยพี่น้องถึงเบนสิตรวจบ่เจอก็ บ่อยาก ไปเลยนะพี่น้องเพื่อว่ามันยังบ่แสดงอาการนะพี่น้อง ของทุกอย่างเตรียมว่าสิขายวันวาเลนไทน์ก็หยุดชะงัก ช็อกโกแลตเอามา ห่อมาอย่างเรียบร้อยแล้วพี่น้องหยุดชะงักทุกอย่างเพราะว่า บ่ต้องออกไปสิพี่น้องเราต้องมีความรับผิดชอบนะพี่น้อง มื้อนี้เบนอุดรก็บ่มีหยังก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังเอาประสบการณ์มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะว่าเป็นแบบใดแบบใด แต่ว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเบนลองตรวจเบิ่งอีกทีนึงเนาะพี่น้องมื้อนี้ตรวจแล้วก็ยังบ่เจอ เมื่อวานตรวจแล้วก็บ่เจอเบน คุณสามีเพิ่นรู้มื้อวันที่10ตรวจเจอวันที่10เบนก็กลับมาตรวจอยู่บ้านวันที่10ก็บ่เจอ11บ่เจอ12มื้อนี้เบนก็ตรวจบ่เจอต้องรออีกมื้อนึงเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คันมื้ออื่นตรวจบ่เจอก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เบนอุดรก็ มาเอาประสบการณ์มาเว้าสู่พี่น้องฟังซื่อเด้อพี่น้องเด้อ ให้อีกสัก 2-3 มื้อเนาะพี่น้องดีขึ้นแล้วเดี๋ยวเบนอุดรจะเฮ็ดแนวกินแซ่บๆสู่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะให้สู่พี่น้องเบิ่งสู่พี่น้องนี่สำหรับคลิปนี้เบนอุดรไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสวัสดีค่ะ